พื้นที่แถวนี้นะครับก็คือเป็นพื้นที่เดิมของ ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับ ซึ่งพระองค์ท่านรเก้าเนี่ยได้ได้มอบ ให้ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นเป็นผู้ดำเนินการในการที่จะเอามาจัดสรรเพื่อให้ คนในพื้นที่นะครับเข้ามา ใช้ประโยชน์นะครับทำการเกษตรเพื่อให้ ทุกคนเนี่ยได้มีที่ทำกินนะครับมีอาชีพแล้วก็มีรายได้ ในหลวงรเก้าเนี่ยได้โปรดเกล้าให้ในหลวงรสิบเนี่ยครับยังเป็นพระบรมโอรสาธิราชนะครับก็ได้มาเป็นผู้แทนพระองค์ในการ มอบ ช่วงนั้นเนี่ยคุณตาก็คือเป็นผู้รับมอบโดยจากมือของของพระองค์ท่านก็คือในหลวงรสิบ แต่ละพื้นที่นะตอนนั้นก็คือยี่สิบไร่นะครับก็ จัดแบ่งทำพื้นที่เพื่อให้ใช้ประโยชน์ให้คุ้มกับที่เป็นที่ดินที่พระองค์ท่านพระราชทานเพื่อให้พวกเราได้มีที่อยู่ที่กินนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการส่งเสริมจากหน่วยงานหลายๆหน่วยงานรวมทั้งการน้อมนำทฤษฎีใหม่ของพระองค์ท่านมาใช้เนี่ยพระองค์ท่านบอกไว้เนี่ยเราคิดไม่ถึง มันมีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่า เรา เขาเรียกอะไรมันอาจจะปิดบังตาเราอยู่พระองค์ท่านช่วยเปิดตาให้เราเห็นชัดว่า อันเนี้ยคือสิ่งที่เราควรทำ อันนี้คือสิ่งที่ทำแล้วเราอยู่ได้นะครับ ในที่สุดเราก็สามารถหาคำตอบให้กับตัวเราเองได้ว่าอะไรคือสิ่งที่ที่เราควรทำแล้วก็เหมาะกับพื้นที่แล้วก็การจัดการ น้ำจัดการดินจัดการ การดูแลพืชทั้งหลายเนี่ย อะไรคือสิ่งที่มันเหมาะกับพวกเราส่วนมาถึงรุ่นผมก็เลยเกิดการพัฒนาในส่วนของการรวบรวมข้อมูลปรับปรุงข้อมูลแล้วก็ไปหาทำเรื่องการตลาดเข้าไปใส่ ก็เลยเกิดสิ่งที่เกิดการพัฒนาจากรุ่นต่อรุ่นนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้ก็ จากที่เราทำเนี่ยจากที่ทำอยู่คนเดียวก็เกิดจากการรวมกลุ่มไปละ ผืนดินของพ่อที่ให้มานะครับมันคือการให้ชีวิตกับกับเกษตรกร เศรษฐกิจเป็นยังไงไม่รู้ แต่เราอยู่รอดถ้าไม่มีที่ดินแปลงพวกนี้นะครับไม่พระองค์ท่านมาทรงไว้ได้พระราชทานมามันก็จะกลายเป็นว่า พวกเราจะทำอะไร เราจะอยู่ยังไง นั่นคือพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านสร้างมา ผมเองขอสัญญาว่าจะดูแล ผืนดินผืนนี้ ตลอดไปครับ